จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป โอ้ โอ้ ออกไปข้างนอกเลย ไม่ไหว
ไม่ไหวหนักเลย
แห่งต่ำแห่งหลายๆบาท ไปทางไกล ไกลเหลือเกิน องศาที่ไปนะครับ บอสูดีด้วยท่านเด้อหลุดไปครับ เสาไฟกำลังเปิด
มือเลย
ไปไกลครับอยู่ป่าเท่าไล่
เห็นบ่ ช่วงไปเห็นดีบ่
เห็นเห็นอยู่น้อย
ป่าเท่าไล่
มันก็ได้ไกลเดี๋ยววะ
มาขาวไล่มันเท่ากับขาวไล่ใส่กัน
ร่วมกันไปอีกกันนะ
สุดแล้ว
ฮะ
สุดละ
เบิดล่ะ
ไปไกลแล้ว
เดี๋ยวจะเอกนี่
ยี่สิบ
เปิด แต่มันไปได้เนาะพ่อแต่มันเบาคักกัน
หางเบาเดี๋ยว
เบาแบบสุดยอด น้องน้ำหนักหาง
ก็บ่เห็น
ป่าพื้นเดียว
เห็นแต่แมงวัน
พี่น้องขาวขีดไล่ขวางนะครับอีกประมาณสองว่าจะเกินตัวของหา ท่านไปไกลแค่ไหนเราก็จะติดตามให้ เขาขาวไล่ขวางไป
โอ้ล็อกล็อกพิกัดไปบ่
โอ้ย บอกครับ
ยังซ้ายยังขวาเนี่ย
ออกมาจากขาวเราเป็นฝ่าพื้นเดียว
เห็นแล้วบ่
ออกแล้วพี่
ขาวสองเซนครับร้อยแปดสิบผ่านไป
หายไม่แล้ว
ปากขาวสองเซน
เดี๋ยวรอเวลาเลย
นั่นขาวยาวๆท่านท่านโตเข้าไปแล้วขาวใหญ่ๆ แล้วก็มาบังไล่ๆหลายๆสีนั่น ด้านบนลูกปลาฉลาม คอยรถคอยเคลื่อน
เดี๋ยวรอเวลาเลยนะครับ
ด้านซ้ายมองปลานะครับด้านซ้ายมองหางปลาพอดีเลยโอ้ยจะมันคือปลา ปลาฉลามมันปลายิงกระซังมันตก และตอนนี้กำลัง
ฐานที่สองแล้วครับฐานที่สองคือเทพจักรพรรดิแม่นบ่ครับ
มา ตึง สองร้อยสามสิบ
สองร้อยสามสิบนะครับสราชวงศ์